มันบีขึ้นเคอนี่บ่
ฮะ
บีขึ้น
มันขึ้นกองไม้นี่
กงไม้นี่โลด
อือมันขึ้นกองไม้มันก็มั่งได้จ้ะ
เออ
ไอ้ผู้ไปย่าจะจับทกมันก็ได้นะ
โอ้ทุกคนเลยนี่
ได้บ่โลนึงเนี่ย
โอ้โลปลายไปเลยนี่
เนาะ
ตัวใหญ่เลย ท่านตายอยู่ทุกคนปลาตัวใหญ่เลย ได้โลปลาย เออ กับงูสิงใส่แม่มดแดงโอ้ยไปสุดยอดเท่านี้แหละ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ท่านที่ติดตามนะครับสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะ ตอนเช้ามื้อนี้ก็สิได้ไปหน้าปุ้งทุกคนเลยไป หน้าเขาไม่เท่านี่แหละ ไปเบิ่งตะกาตะบุงกับเขา เดินเขาก็ งูก็มีนะ งูก็ขังไว้เลยตัวนี้ตามเบิ่ง ขังโซนหนึ่ง ท่านเอามาขังหมด กว้างขนาดทงนาเนี่ยเขาเจ้าทันไทยอยู่ทุกคนเลย ฝนยังไปตกอยู่แถวบ้านเฮานะตกก็ตกบ่แห้งบันไดนะ กลางหน้ากะฮอดเดือนเจ็ดแล้วยังไม่มีคนไทยอยู่ กาพันยาวแล้วได้นี่ เขียวเลย กาตะบุงนะ มาฮอดหน้าปงเลย แม่แตงโมพองูสิงทุกคนเลย เฮามาเบิ่งก่อน ตัวใหญ่จังไดนะ แม่แตงโมเป็นเฮ็ดงูสิง โอ้ท่าอยู่ สิเริ่มขึ้นไหมบ่ สูงแท้ เรื่องได้มัน
มันมีย่านอะไรตามตอนมันขึ้น อะไรหลายหลาย
อันปลายพุ่นนั้นนะ
เออพี่นะไอ้ทางที่คอยเห็นจะก้าวนะมันอยู่ดอกงาครบดอนนี่ มันขึ้นหันแล้วนะ
ทีละ
อันนี้เด่นนะหลายหลาย พี่วิ่งบ่
อืม
ก็เรามาลอดวาดที่นี่มันคอยมานะอันผู้วิญาณนะป้ารถไล่กลับก็ได้ค่อยขอยาน
โอ้งูสวิงพวกงูสิง
พี่วิ่งบ่
เออสิงทอง
มันขึ้นกองไม้แต่มันมัน โอ้ข้อยกยานพ่อพ่อ
อืม มันบีขึ้นเคอนี่บ่
ฮะ
บีขึ้น
มันขึ้นกองไม้นี่
กงไม้นี่โลด
อือมันขึ้นกองไม้มันขมั่งไม่ใช่
เออ
ไอ้ผู้วิญญาณจะจับทกมันก็ได้นะฮะ
เชื่อหลายๆนั้นบ่
อืมอันไล่ๆเลยอันนี้ ขึ้นเท่านี้ต้นบ่ฮัน
โอ้โห
ต้นได้เนาะเก้าแต่มันยอดโหมันอยู่โต
โหเลยนี่
ได้บ่โลนึงเนี่ย
โอ้โลปลายไปเลยนี่
เนาะ
ตรงใหญ่เลย ตัวตายอยู่ได้ได
ถ้าตายครับ
โอ้
ยังอยู่
อืมโอ้ ฮะโกย ฮะโกยเหมยเลย ขึ้นไปไหมมันโตลงมาพู
เราคือตัวพุกเนาะ
ห้าบาดเจ็บ ห่างมา แม้แตงโมเป็นไรตีว่าตัว ฮะโกย เหมย
ไปหายว่ะ
ไป เลาะมือไปนี่เขาก็ แม่แตงโมไปหายมันเปล่า
ไปหาอย่าไปเกลือเป็ด มาแล้วมันพบมันขึ้นกองไม้เอาเฮ็ดที่นี่ต่อนี่
โอ้ย ถือว่าเหมยทุกคนเลย
ทำนี่
เพราะว่าอัน งูงูสิงงูสิงหน้าบ้านเขาว่านะ
อีแม่นจะมีครับ
อืมแต่มันพิษมันก็มีหายแห้งไปเลยดอก หาครบกะเลื่อนอ้ออยู่ จับเอา โอ้ย เหมย สลาวก็โตนปุกเลยเนาะ
โตโลด แต่ก็แต่มันย้อนโหลงมาแล้วมันจะโต
อืม ไปเอาก็สิได้เลาะมือไปแล้วบัดนี้ จะแม่แตงโมไปไปหายเลย ท่านตายอยู่ทุกคนปลาตัวใหญ่เลย ได้โลปลาย สิ่งหน้า เอากะได้มือนี่กะ ไปหน้าต่อทุกคนเลยมื่อนี้กะไป เผาตะกอกตะกา มือหืนก่อน ตอนนี้ก็มาทื่นเลยทุกคนเลย อืมมาฮอดเฮิรนแล้วก็ว่าสิได้ไปหน้าทุกคนเลยมีได้ไปเฮาสิได้มาโคอยู่โคกินอยู่เฮิรนนี่แหละดังไผ่ต้ม มื้อนี้นะ ดังไผ่ก่อนต้มต้มเอี่ยนต้มสวาหรือว่าต้มจำเจียวนี่แหละ มื้อนี้ก็บรรยากาศลมโหยๆทุกคนเลย ฝนก็ยังบ่ตกอยู่แต่ดนเลย ชาวบ้านก็เขายังมีท่านไถนาเดี๋ยวนี้นะ ต้มงูสิงทุกคนเลย ว้าโก้ยสุดยอดเลย
โอ้ย มันล้มนะเว้นแม่ ล้มตีซ้ำเราแช่มันไว้ ไปเชื่อฉัน ลงมา ลงมา เอ็ดยังว่า ลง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 นี่นี่ มา ลงมาไว้
ฉีดแล้วมันล้างจ้วก่อนทุกคนเลย
โลนอยู่โร มีแล้วบอกหกทีมยัง
นี่แล้ว ล้างมือเนี่ย
ล้างแล้ว
นี่เลย ล้าง
ล้างแล้วว่ะ
โอ้มันขนาดเลย เครื่องในมันนี่แหละครับกูเลย ต้มเลยโอ้ยอดเลย ตอนได้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดผัดเผ็ด หรือว่ายัดโอก็โอคักได้ โก้ แย่งกินหมด กิน กินบ่
กินหรอ
โน่กินบ่ โอ้ โอ้ หวานกินบ่
ล้างซื้อหม้อก่อน อ่าสุดยอดเลย ต้มเปื่อยๆทุกคนเลย ต้มเส้นมะแดง ต้มเส้นมะแดงมันนี่นะ อ๋ออยู่เครื่องหม้อละ เครื่องปรุงเขาก็มีหัวข่าทุกคนเลย นี่กระเทียมแน่ หัวจีไข่ มียาเฮาเลย หัวไข่ยังตะกาบ อืม เอากาบมันเลยใส่ กระเทียมใส่หลายๆรส หอมคัก โอ้มันนี่กา โอ้ลมพัดวีดวีดเลย ไผ่กายก้นหม้อ จะได้จะได้ซุกจะได้เอาหามดแดงมา ใส่หาแถวพุ่งโมเขานี่แหละ ใส่ผักหอมท้าทุกคนเลย สามต้มซุป ต้มเปื่อยนะ ได้ผักเขิมแล้วก็ผักแพรวนำ มานี่ เครื่องครบ
เข้าเฮือน ตลาดหันหอยนะ
วันนี้เต็มพร้อมเลยทุกคนเลย มีข้าวโพดแดแล้วก็ มะเขือผง ตัวนี้ผักอัน ผักหอมแล้วก็ผักแพรว ต้มซุปฮะยังออกมาจี้จี้จี้แล้วก็สวาเลย มานี่ ข้าวมุกน้อยมากินข้าวนำ โอ้บรรยากาศเข้าท้าเลยทุกคนเลยลมทุกคนนะพัดวีดวีด นี่แหละ โอ้กำลังจะฟดทุกคนเลย นะ เอาหางหมูแดงไปเชื่อก่อนทุกคนเลยนี่นี่หางหมูแดงนี่ป้าสุดยอดเลย เปิดแล้วโอนมอนะโอน ชุกแล้วเปล่า ฮะ นี่หมูแดงป้า ชุดยอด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 แน่ ตบงูสิงใส่แม่มดแดงโอ้โหคือสุดยอดเท่านี้แหละ สามมุงน้อยไปกระทากินข้าวอยู่มันนี่ นะ จะได้ชุกทุกคนเลย นี่คือลูกชุกเลยทุกคนเลยเปื่อยแล้ว ปกหาอันนั้นก่อน พี่กินข้าวเลย โอ้ นี่ โอ้สุดยอดสุดยอด ตับมัน สุดตับมันก่อน เปื่อยเลยตามเบิ่ง อืม อืม มาจี้ก่อนทุกคนเลย ปลาเปื่อยเลย
ฮ้อน
สวาใส่ผักหอมผักแพรวโอ้ยผักเลยมัน หอนอยู่เนาะ
อ้าวคือทะเลเย็น กุ๊ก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  ฮ้อนจับหูขึ้นไปเลย กามมันเป็นบ่ เอ๊ะแบบนี้ คนแบบนี้
โอ้ในมันเลย
โอ้กระดูก
เติมน้ำลงไปที่แล้วแหละ
กินแล้วสุกว่ามากินน้ำแดงนี่ล่ะ
คือนี่เบิ้งแล้วก็ให้โอ้ ให้มีปิดอันนี้อ่ะ
มันจะบังบังก็บังเลย
เม็ดนี่ฮะเม็ด
เอาละอีโม่มันเยอะกว่าอีโม่นะ
ตัวนี้มะเขือทุกคนเลย
อันนี้
มะเขือโค
ไปเวก่อนเลยปลามัน
ใส่เบิดเลย
จับเลย จับเลย อ้าวเทียบลีกะ
ข้าวโคลงไป
แซ่บรีบ่
เทียบลีกันกับ อ้าวข้าว อืม นี่อ้าวอืม
อ่าหมดเลย
จำคำพี่
อืมหอมลุกซึกลงไป อ่าสุดยอดเลย
บางทีก็เฮ้ ก้มคือว่าเราดึงนะ
อืมหอมดิ
โอ้ยสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว โอ้ต้มสัวมื้อนี้ต้มซั่ว
คืนแล้วข้าวนะอ้าว
โอ้ยชิมอีกก่อนบาท
เกิดอันเจ้า
เดี๋ยวซิมก็ซิม
อืม
โจ๊กไหน
พี่แม่มอนพี่กับเขานะ
จางกันเนาะ
โอนคืออาทิตย์ข้าวทุกโอน
โอนบ่
อีหวานมันมีกินบ่อีหวานนะ อีหวานแบบมะม่วง
ที่เหลือน้ำต้มมันนะที่ย่างบ่
เฮ้ย
นั่งเลยนะนี่
ฮะ แม่แตงโมก็มาพอดีพอดีกินข้าวน้ำเดียวเลยข้าวแรง
ติบข้าวลงพร้อมเด้อ
ตอนนี้ก็ โอ้
โบ่งเด้โบ่งพร้อม
ใกล้จะทำมันได้ทุกคนเลย
มาสด
เอาโบงน้ำเนอโอนเนอ
ต้องทำกัน
นี่เรียบร้อยทุกคนเลย ฝา งูสิง ปอพี่ก็ยังขึงกระซามมือใหญ่ มาโอนติบข้าวมา ห่าน แตงโมแน่สาวโอนแน่มากินข้าวนำมานี่เอา สดเลยเลย มามาทุกคน
โอ้ย
กินข้าวน้ำเดียวมันนี่
นี่หมดยามัน นะนี่พี่จีนนี่เงี้ยหมดนะนี่ จีนนะ
มามาทุกคนกินข้าวเดียว กินข้าวน้ำเดียวมานี่ จะตับมันโอน
มันชุบแล้วกินน้ำข้าว
มา
เอาไว้ก่อนฉันลืมตีนดับ มึงยินไหมพิมพ์ กินไหมบ่
ครับ ครับแคละแคะบ้าน
อืม ไป
เห็นมือมึงโน่น ไปถือมือ อ่ะเฮ็ดไปอย่างบาท
เฮ้ยพาไปมือเหรอ
นี่นี่แม่มด
อืม อืม
อืมเขา
แต่บน
ปวดโอ้ยเนี่ย
อืม
กินหม้อเลยมันมาเลย กิน กินมา
หมอนนอนโม อยู่ตอนนั้น
เข้า
เลย
เขาอื่นเนี่ยจะค่อยลองคน
พี่โอนก็กินบ่นี่
กินไปโอนมา อืม
โลกมือเฮ้ย บังกระตุ้นแน่ไอ้นั่นกระตุ้น
อ่าเนี่ยมันตุ้มลงชื่อเนี่ย
อย่าง
พูดก็จะพูดแต่แหละนี่โหลน่าจะชุดเนี่ย
โยนมา อ่าเขาเอา ก็บงเฮ้ยบงอ่ะ
ไม่นะที่บุ้งก็ดีนะ ไอ้บุ้งแต่ไอ้เรื่อง อืม
แต่เมื่อเนื้อเด้อ น่าตามพวกยังอยู่
งาน
ก้อยแซ่บแบบเนี่ย
แม่
ปิง
ต้ม ต้มแล้วก็เอาชิคกี้พายก้อยแซ่บ ก้อยมันแห้งอันวิ่งมันแห้งต้มแล้วต้องให้ช้าอ่ะ บุฟเฟ่ต์มันชิคกี้ก้อย
ว้า โอ้ย
นี่
อ่ะเพื่อนทุกคนเลยวันนี้ถือว่าได้อาหารดี นี่ต้มงูสิงต้มสวาใส่ผักแพรวผักอะไร มี ข้าวจะซุดแน่มากินน้ำแล้วก็ สามมุกน้อยเป็นวันนี้ก็เอาถือว่าคักเลยทุกคนเลยสุดยอดเลยต้มเสเบือมะขามแล้วก็ต้มสวาใส่ผักแพรวนำแล้วผักหอมข้าวโคโอ้
ความกันเด้อคนเด้อช้ายี่
คักเลย อืมเอาเอิ้นเหมือเด้อเราไม่รู้อยู่เด้อ
ต้องไม่รู้เลย
ตอนนี้เราได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม